น่าจะเริ่มเจาะ ice wall แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ช่วยเราได้พอสมควรนะครับ แต่ได้ไงยิงแล้วครับ เห็นไหมอุ้ยแตกเลยทุกคน แตกเลย โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาเหรียญนะครับ ไปซื้อป้อมปืนในตู้นะครับ เขาได้ทำการอัปเดตตู้ออกมานะครับนะทุกคน ผมก็อยากจะลองเล่นนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็ต้องหาเหรียญให้ครบ หกร้อย เหรียญนะครับนะ ใช้ หกร้อย เหรียญในการซื้อนั่นเองนะครับ ก็หาได้ตามแถวบ้านแล้วก็ตามที่จุดเก็บนั่นเองนะครับนะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับนะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับนะ มันก็ใช้ประมาณหกร้อยเหรียญนะครับ จากที่ผมเคยเอามาเล่นนะทุกคน แต่ยังไม่เคยทำคลิปนะ เดี๋ยวจะนำมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนั่นเองนะครับ เราต้องไปซื้อตู้นะครับทุกคน ตู้ซื้อปืนแล้วพวกนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มของไว้ก่อนครับนะ อันนี้ผมลงมาหนึ่งสองนะทุกคน ก็อาจจะยากเล็กน้อยครับ แต่ผมอยากดูครับว่าเรามันจะทำ damage ได้แรงแค่ไหนนั่นเองนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนเพิ่งลงนะ เดี๋ยวเราหาเก็บก่อนนะครับ หาเก็บเหรียญนะ หรือไม่ใครเอาตาล่าสังหารมาก็ได้นะครับ เพราะว่าตาล่าสังหารก็จะได้เหรียญเหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าทำไมเพิ่งลง โดนมาห้าสิบเลยนะ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ เราไม่น่ารีบเปิดเขาเลยนะ โอเคแตกนะครับ ไม่มีตัวเดียวด้วยนะ โอเค ได้เหรียญมาห้าร้อยนะครับนะ เราต้องการหกร้อยนี่ครับ สามารถเก็บตรงนี้ได้นะครับ เหรียญ F นะทุกคน แล้วเราก็ต้องไปหาร้านตู้ปืนนั่นเองนะครับ ถ้าจะหาง่ายอยู่นะครับ ตามแผนที่ก็จะมีบอกเลยนะครับ เราจะไปซื้อตรงไหนดีครับ ซื้อที่มันไม่อันตรายมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นท้ายเกมนะ เพราะว่าเล่นแรกๆน่าจะมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะทุกคนที่ผมลองตั้งดูแล้วนะครับ ตั้งปุ๊บแล้วก็คือตั้งแล้วคือตั้งเลยนะครับ หลังจากที่เราตายนะครับ ป้อมปืนก็จะหายไปด้วยนะ เออ จากที่ผมสังเกตมานะครับ ก็หาง่ายอยู่ครับนะ นี่ครับเหรียญหาง่ายมากครับ แต่เมืองมันก็จะมีจุดเหมือนกันนะทุกคน ตรงนี้ไม่มีร้านค้านะทุกคน เราก็เก็บเหรียญไว้ด้วยนะครับนะ ก็หนึ่ง หนึ่งเกมนะครับ จะซื้อได้แค่หนึ่งครั้งนะ จากที่ผมสังเกตมานะครับ เราจะไปหาตามรถเข็นนะครับนะ เฮ้ย เอาเฮ้ย คนนะครับ ตัวนี้คนนะครับ เอาเฮ้ย เพื่อนมึงเอางี้เลยเหรอฮะ
Double kill.
อือ มีมีอีกหรือเปล่า คิดว่าจะรอดแล้วด้วยใช่ไหมฮะน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ น่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ อุ้ย นั่นไงยิงผมละ โอ้ย ผมไม่มีปืนชาร์จเนี่ยคือประเด็น อยู่ไหนวะนะ แตก โอเคครับ
Triple kill.
สวย ผมผมควรไปซื้อป้อมปืนแล้วครับนะทุกคน เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวแตกก่อนนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ Free Fire เนาะ อ้าว อยู่ไหนวะนี่ครับ นี่เลยครับ ป้อมปืนนะครับ นี่นะครับ ใช้หกร้อยเหรียญในการซื้อนะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ตั้งนะ เวลาเจอคนค่อยตั้งนะทุกคน เวลาเจอคนค่อยตั้งนะ เราจะยังไม่รีบนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ ตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ ให้มันดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ เวลาเจอศัตรูจะได้แบบตั้งปุ๊บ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 ไปเลยนะครับ เหมือนมีคนกำลังจะมาหรือเปล่า ได้ยินเสียงเท้าเล็กน้อยครับ เดี๋ยวผมตอนนี้เล่น เอ เค เอ้ย โอ้โห อันนี้น่าเป็นบอทหรือเปล่า เฮ้ย ปึ๊บ ทุบหัวไปครับ
Quadra kill.
หนึ่งที ผมว่าน่าจะมาอีกนะ แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่ามีโดรนนะครับ อุ้ย ผมน่าจะใช้ป้อมปืน ผมลืมไปเลย เราจะรีวิวนะครับ ตอนนี้ นั่นไง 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 ทุกคนเห็นปะ เห็นคนปะครับ ผมจะวิ่งอ้อมไปนะครับนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ป้อมปืนนะครับ แต่ว่าผมเคย โอ้โห เชี่ยแดง แดง แดงเกิน อ่ะเดี๋ยวผมมาตั้งเลยแล้วกันนะครับ ตั้งแม่ตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวไม่ได้ตั้งนะทุกคน มันจะช่วยยิงนะครับนะ เวลาเจอคนนะครับ เดี๋ยวผมล่อคนมาก่อน เดี๋ยวผมล่อคน คนมาก่อน ผมตั้งป้อมปืนไว้ตรงนี้นะครับ เอาคนหายหมดเลยเฮ้ย อย่าหายดิเฮ้ย อย่าหายดิ มาแล้วครับ คนเริ่มมาละ คนเริ่มมาแล้วนะครับ โหเต็มเลยทุกคน ผมกลัว กลัวแตกนะ กลัวแตกอยู่นะ ผมอยู่ในบ้านก่อนดีกว่า คนเริ่มมาแล้วครับ อุ้ยติดอะไรวะ นี่ครับ มันยิงแล้วครับทุกคน เห็นไหม damage สิบเก้า สิบเก้า นะทุกคน เห็นไหม damage ที่ขึ้นมาจากหน้าจอผมนะครับ ป้อมปืนยิงนะครับนะ เห็นไหม แต่นี้ผมไม่ค่อยอยากจะก้าวออกไปนะ มันเยอะเกินนะครับ แล้วผมมาแค่ตัวเดียวด้วย คอยดูคอยดูมันยิงนะครับ นั่นนะมันหันมันหันปืนมาแล้วนะครับ เห็นไหมมันยิงนะครับมันยิงนะอันนี้ผมมารีวิวทุกคนได้ดูนะครับ มันช่วยยิงนะครับมันช่วยยิงนะโคตรดีนะครับ แต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทำให้มันเจ็บได้นะ อันนี้ผมทดลองนะครับอันนี้ผมทดลองเฉยๆนะ อ่าเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาแอบลอยผมเนาะ นี่นะครับมีคนเริ่มยิงผมละ น่าจะเริ่มเจาะ ice wall แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ช่วยเราได้พอสมควรนะครับ แต่นั่นไงยิงแล้วครับเห็นไหมอุ้ยแตกเลยทุกคน แต่ นั่นไงยิงแล้วครับเห็นไหมอุ้ยแตกเลยทุกคน แตกเลยเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันมาเห็นไหมอ่ายิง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 ป้อมปืนยิงนะครับ อ่าผมปล่อยให้ป้อมปืนยิงนะเอ้าหนีเฉยเลยครับ น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเห็นไหมครับทุกคน ถึงกับหนีนะครับเออ หมดตี้ไปครับ อ่ะเดี๋ยวผมล่อมันมานะครับมันจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จะล่อมาหาป้อมปืนนะอ้าวป้อมปืนป้อมปืนหายเลยครับ เฮ้ยมันตั้งได้แค่แป๊บเดียวนะทุกคนเออตั้งได้ประมาณไม่กี่นาทีนะครับนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าซื้อได้อีกทีหรือเปล่านะทุกคนตามตู้นะทุกคนอ่ะตัวเมื่อกี้มันหายนะ น่าจะหนีไปแล้วนั่นเองนะครับ อุ้ยแต่แต่ก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ก็พอใช้ได้เลยนะครับซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคนหนึ่งเกมซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะทุกคน ก็ถือว่าไม่ทำ damage แรงนะแต่ว่าทำให้ศัตรูมันเก็บนะทุกคนก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปลุยต่อแล้วกันนะครับนะใครที่ดูอยู่ก็ดูต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตายตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะโดนลุมนะ ตอนนี้ก็หาคนไปเรื่อยๆครับนะ โอเคครับภารกิจนี้สำเร็จนะครับภารกิจรีวิวป้อมปืนนั่นเองนะครับนะทุกคน ทำ damage ได้ประมาณสิบกว่านะครับนะ ได้ไงคน คนหรือบอทวะแม่งทำไมวะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้โหแม่งหยามเกียรติกูเกินไป หมดตี้ไปนะครับ น่าจะเจอบอทนะครับเล่นโหมดธรรมดาด้วยนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของผมก็น่าจะฟูลพอสมควรนะครับไม่เก็บแล้วเนาะ มันไม่ค่อยน่าจะมีอะไรนะครับเอ้ยมีตรงนี้ครับกำลังยิงกันเลยนะครับ ขอเตือกหน่อยครับขอเตือกหน่อย นี่อันนี้น่าจะเป็นคนแล้วแหละ ใช่เลยครับ ตี้ครับ เก้าคิวแล้ว เก้าคิวแล้ว คนบ้างบอทบ้างนะครับนะ แต่วันนี้วันอาทิตย์นะ น่าจะมีเด็กเล่นเยอะอยู่ เอ้า เราไปไหนตัวหนึ่งอ๋อ อยู่นี่ครับ อยู่ฝั่งนี้นะ พี่กำลังไปหาครับ เฮ้ย รถ รถ อุ้ย เล่นลูกซองเลยว่ะ รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย คนละตัวหรือเปล่า มันไม่ใช่ตัวนี้ดิ พันยาก่อนนะครับ พันยาก่อน ว่าแล้วคนละตัว อุ้ย สเต็ปตั้ง ตั้งไอ้วอลด้วย ชาร์จเลย เฮ้ย เขาตั้งกับระเบิดด้วย โอ้มีรถมาแจมว่ะ เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะ โอ้โห มีเพื่อนมาเสริม โอ้ โอ้ ทุกคน โดนลุมนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมสำเร็จแล้วกันนะครับนะทุกคน ก็ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ